HRV Mugen มีของแต่งอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ สปอยเลอร์หน้าราคา 22,400 บาท สติกเกอร์กระจังหน้าราคา 6,200 บาท สเกิร์ตข้างราคา 32,000 บาท ล้ออลูมิเนียม MDW ขอบ 18 54,360 บาท ชุดน็อตล้อกันขโมยสีเงินราคา 2,430 บาท ครอบกระจกมองข้างลายคาร์บอน 16,000 บาท กันสาดประตู 9,350 บาท สปอยเลอร์หลังราคา 22,600 บาท สติกเกอร์กันชนหลังสะท้อนแสง 6,000 บาท สปอยเลอร์ wing หลัง 34,000 บาท และสปอยเลอร์ wing หลังตรงกลางอีกอันหนึ่ง 34,000 บาทเช่นกัน ชุดท่อไอเสีย 41,200 บาท คิ้วบันไดลายสปอร์ต 6,480 บาท พรมปูพื้นสีดำขอบแดง 12,500 บาท พรมปูพื้นท้ายรถสีดำขอบแดง 4,900 บาท ผ้าหุ้มกระปุกน้ำมันเบรก 830 บาท ฝาน้ำมันเครื่องแบบ 2 ชิ้นสีแดง 3,190 บาท และราคารวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 38,440 บาท นี่ก็คือของทั้งหมดของ HRV Mugen นะครับ มาดูคันจริงได้ที่งาน Motor Show 2025 นี้ครับ